มีปริญญาเพื่อชีวิตแค่นี้หรือเปล่า หรือว่าปริญญาควรจะมีค่ามากกว่านี้ ถ้าคุณเอาปริญญาไปทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ถ้าคุณจะจบไปเป็นหมอ ขอให้คุณได้เห็นค่าของชีวิตมนุษย์ มากกว่าเงินที่จะได้รับ หรือถ้าคุณจะไปเป็นวิศวกร ขอให้คุณสร้างป่าได้เท่ากับการสร้างตึก แต่ถ้าคุณคิดจะไปเป็นนักการเมือง ก็ขอให้คุณนึกถึงประชาชนที่เขาไม่มีจะกินเข้าไว้ และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือจะทำงานอะไรก็ตาม ขอเพียงคุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง เพื่อผู้อื่น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ที่มันจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น และหมุนต่อไปได้ในทุกๆวัน และต่อจากนี้ไป ใบปริญญาของพวกคุณจะเปลี่ยนเป็นภาพอะไรก็ตาม มันก็ขึ้นอยู่ที่พวกคุณ เป็นผู้สร้างขึ้นมา
ปรบมือให้มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ข้อความหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ น้องลองคิดดูว่า ถ้าทุกคนทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง วันนี้เราคงไม่มีโอกาสได้นั่งอย่างมีความสุขในทุกวันนี้ พ่อแม่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อลูก ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อลูกศิษย์ของตัวเอง เราอยู่ในสังคมเราก็พยายามที่เสียสละบางอย่างที่จะทำเพื่อประโยชน์กับสังคมบ้าง สังคมจะได้มีความน่าอยู่ มีอะไรที่แบ่งปันกันได้ช่วยเหลือกันได้มันจะทำให้สังคมอยู่ได้เพราะฉะนั้นบางอย่างคนบางคนอาจจะคิดว่ามัวแต่ทำให้คนอื่นเป็นคนโง่ แต่นั่นคือความสุขที่จะเกิดขึ้นในชีวิตและเป็นตัวที่สร้างสังคมให้มีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวบางอย่างไปให้ความสุขส่วนรวมบ้างนะครับ มองตัวเองเรื่อยๆนะ ไม่ไม่เว้นเจริญภาวนา การเจริญภาวนาน่ะเป็นการทำสมาธิทำมาทำสมาธิได้เกิดปัญญาได้ยังไง พอเรามีสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วมันจะทำให้เราเกิดปัญญาคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ตัวปัญญานี่แหละเป็นตัวสำคัญในชีวิตนะเพราะฉะนั้นน้องคงมีโอกาสได้เรียนการนั่งสมาธิมาบ้างแล้วจากโรงเรียนหรือจากวัดใดๆก็ตามเพราะฉะนั้น มีเวลาว่างก็นั่งสมาธิบ้างวันละสักนาทีสองนาทีเพื่อเป็นการเพิ่มพูนปัญญาให้กับตัวเองนะครับ และลองสังเกตดีๆว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก โดยส่วนมากที่ผมไปค้นประวัติดู เป็นคนที่มีสมาธิทั้งสิ้น มีสมาธิจากไหน ถ้าเป็นพุทธเขาจะนั่งสมาธิ ถ้าเป็นคนคริสต์เขาจะเข้าเงียบ ถ้าเป็นคนอิสลามเขาจะไปละหมาด เพราะนั้นเขามีโอกาสในการที่จะทำสมาธิกันแต่ละความเชื่อแต่ละศาสนา เพราะนั้นถ้าเราทำเราจะได้เปรียบกับคนอื่นเยอะ และเราจะเป็นคนที่สามารถดำรงสมาธิและรักษาสติตัวเองได้นะครับ อ่ะ ดูนี่ดีๆ
หูของเรา เราเลือกฟังได้ สมองของเรา เราเลือกที่จะจำได้ และชีวิตของเรา เราทำอะไรลงไปไม่ว่าจะผิดหรือจะถูก เรารู้ตัวดี อย่าให้ปากของใคร มาตัดสินชีวิตของเราเป็นอันขาด
อ่ะฟังใหม่อีกครั้งฟังดีๆ
หูของเรา เราเลือกฟังได้ สมองของเรา เราเลือกที่จะจำได้ และชีวิตของเรา เราทำอะไรลงไปไม่ว่าจะผิดหรือจะถูก เรารู้ตัวดี อย่าให้ปากของใคร มาตัดสินชีวิตของเราเป็นอันขาด
ปรบมือให้คุณนพพลโกมารชุนนะครับ จากละครเรื่องไหนผมจำผมจำไม่ได้แต่ผมชอบข้อความนี้ที่เขาพูด น้องฟังดีๆที่ทำไมจะต้องเจริญภาวนาและน้องจะได้มีปัญญา เพราะน้องเกิดมาในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งเราก็อยากมี Facebook เราก็อยากมี Instagram เราก็อยากจะโชว์ความสามารถเราบางอย่าง แต่สิ่งที่น้องจะต้องตระหนักไว้ดีๆก็คือ เวลาเวลาเราโชว์ความสามารถใดๆก็ตามลงไปใน Facebook มันคือโซเชียลเน็ตเวิร์กมันไม่ใช่ private network มันคือโซเชียลเพราะฉะนั้นเมื่อโซเชียลออกไปมุมกว้าง